สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับมดมิสซี้ดอาสาในช่วงอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกค่ะ
มด มิสซี้ดอาสา ฮาทุกท่วงท่า กล้าทุกสถานการณ์ อาสาพาทุกคนไปสราญ สนุกสนานกับการทำดี
วันนี้มดแปลงกายเป็นสายลับญี่ปุ่นเพื่อมาตามล่าหาอาสาสมัครมาทำความดี และทุกภารกิจในกล่องมหาสนุกใบนี้ล้วนเป็นภารกิจทำความดีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิชาวญี่ปุ่นทั้งสิ้นแต่จะเป็นภารกิจอะไรบ้างนั้นบอกไม่ได้จริงๆอ่ะพอมดเองก็ไม่รู้ว้า เอาละค่ะถึงเวลาที่ต้องตามล่าหาอาสาสมัครมาทำความดีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผู้ร้ายจะชิงคนดีไปซะหมดตามมาเลยค่ะ เฮ้ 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 เฮ้เฮ้ ว้า เรียกว่าอะไรแต่เธอเอ๊ะ เฮ้เฮ้ เฮ้ เจอแล้วค่ะคุณผู้ชมตามมดมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันชื่อมดนะคะมาจากรายการอาสาสนุกค่ะกำลังจะมาตามล่าหาอาสาสมัครมาทำความดีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิที่ญี่ปุ่นสนใจไหมคะ
ครับ อ๋อเออสนใจครับแล้วทำทำไงครับ ทำอะไรบ้างอะครับ
เป๊ะมากอะค่ะคุณผู้ชมคนแรกก็ได้เลยอะ คืออย่างนี้นะคะก่อนอื่นคุณชื่ออะไรคะขอถามชื่อก่อนนะคะ
ชื่อชื่อปิงครับ
อุ้ยชื่อปิงเราจะมาเกาะดิฉันหรือเปล่าอ่ะ
<laughs> ไม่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 เกาะก็ได้ครับ
ถ้าเรานะคะจะมามีภารกิจอาสาทำดีให้คุณปิงทำนะคะแต่ว่าทุกภารกิจนั้นจะอยู่ในกล่องมหาสนุกใบนี้นะคะคุณปิงคะทุกภารกิจล้วนเป็นภารกิจอาสาทำดีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิจากประเทศญี่ปุ่นทั้งสิ้นเข้าใจป่ะหรอ
ครับ ครับ เข้าใจครับเข้าใจครับ
โอ้ และถ้าเพื่อจะให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ดิฉันว่าไปชมกติกาก่อนเลยค่ะ
ครับ
กติกาอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกมีดังนี้ หนึ่ง ล้วงมือเข้าไปในกล่องและขวานให้ทั่ว สอง เลือกภารกิจทำดีแล้วหยิบออกมา สาม อ่านโจทย์ที่ได้รับแล้วทำตามให้สำเร็จ เมื่อทำภารกิจสำเร็จ อาสาสมัครจะได้รับของที่ระลึกอาสาทำดีไปครอบครอง
โอ้ยเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วครับ
ถ้าเข้าใจขนาดเนี้ยขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะปกติแล้วเนี่ยคุณปิงทำบุญหรือทำความดียังไงบ้างคะ
ก็มีเข้าวัดบ้างครับไปทำบุญไหว้พระตามปกติครับ
โอ้ อิจฉามากๆอ่ะ
ทำไมครับ
คือมดแบบอยากเข้าแต่เฮ้ยไม่เคยเข้าได้เลยอ่ะคือร้อน
<laughs>
โอเคนะคะคุณปิง
ครับโอเคครับ
เราจะมาเริ่มภารกิจอาสาทำดีของเราเลยนะคะ
ครับ
งานคุณปิงจะต้องจับภารกิจที่อยู่ในกล่องมหาสนุกใบนี้ค่ะ
อ๋อครับจับเลยครับ
จับเลยค่ะ
อ่ะอันนี้ครับ เล่นกีตาร์ฮาเฮร้องเพลงเฮฮาหาเงินบริจาคเริงร่าให้ญี่ปุ่นร่าเริง สมทบทุนในโครงการไทย for Japan ครับ
ภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้เจ๋งสุดๆไปเลยครับท่านผู้ชม เพราะนอกจากคนไทยจะได้แสดงน้ำใจบริจาคเงิน สมทบทุนสภากาชาดไทย กับโครงการไทย for Japan โครงการดีๆที่ทาง จี เอ็ม เอ็ม Grammy จัดขึ้นแล้ว ยังทำให้คนรอบข้างมีความสุขไปกับเสียงเพลงอีกด้วย อาสาทำดีสองเด้งอย่างเงี้ย สุดยอดครับสุดยอด แต่ก่อนที่จะให้อาสาสมัครไปทำภารกิจ ผมมีภาพบรรยากาศเปิดตัวโครงการไทย for Japan มาให้ชมกัน และในวันนั้น พี่เบิร์ดธงชัย อาสานำทีมศิลปินนักร้องแกรมมี่มาอาสาทำดีขายเสื้อไทย for Japan เพื่อนำเงินที่ได้ไปบริจาคสมทบทุนสภากาชาดไทย ส่งต่อไปยังสภากาชาดญี่ปุ่น ซึ่งได้เสียงตอบรับจากประชาชนทั่วไปอย่างล้นหลาม
ภารกิจวันนี้นะคะมีเล่นกีตาร์ด้วยอ่ะไม่ทราบว่าคุณปิงเล่นกีตาร์เป็นหรือเปล่าคะ
ก็เล่นได้บ้างนิดหน่อยครับ
โอ้โหมันเท่มาก ถ้าเล่นเป็นนะคะเดี๋ยวรับกีตาร์อาสาทำดีจากทางรายการไปซ้อมก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับได้ ไปไปซ้อมเลยนะ
เอาซ้อมเลยค่ะ อาสาสมัครพร้อมที่จะอาสาทำความดีเพื่อชาวญี่ปุ่นหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็เอ้ย
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่ใจจะทนทุกข์ดึงพายุที่โหมเข้าใส่กับตัวเองเอาไว้ความเจ็บตรง ไม่วันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง ตาดาตาดา ตาดาตาดาตาตาดา หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอกหรือควัน
ไม่ต้องกลัวแล้ว
ตาดาตาดาตาตาตาดาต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 าดาตาดาตาดาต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 าดาอยากทราบอายุควันตาและน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงตึงตังและน้องเอ๋ยขาวจางขาวดังอามวย หา วันนี้ เรา ล้มลง ยังคง ลุกขึ้นได้ไหม และยังคงมีหนทางและยังมียิ้มสดใส ก้าวไป อย่าหวั่นไหวหวาดกลัว ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกลเกินจริง จุดหมายไม่ไกล เกินจริง
แล้วคุณปิงรู้ไหมคะ ว่าวันนี้เนี่ยคุณปิง มาเล่นกีตาร์ร้องเพลงช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวญี่ปุ่นได้จำนวนเงินไปทั้งหมดถึง สี่พันแปดสิบ บาทค่ะโอ้โห เก่งมากมากอ่ะถ้าเก่งขนาดนี้นะคะทางรายการของเราก็ต้องขอมอบของที่ระลึกไปเลยค่ะคุณปิงนี่ค่ะรับไปเลยค่ะ
อันนี้คืนครับ
ครับ คุณผู้ชมคะถึงแม้ภารกิจทำดีในวันนี้ของเราจะเสร็จสิ้นลงนะคะแต่การทำดีของเรายังไม่เสร็จสิ้นค่ะคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะร่วมบริจาคนะคะสามารถร่วมบริจาคผ่านโครงการไทย for Japan ได้นะคะและสำหรับวันนี้เนี่ยเราสองคนคงต้องลาไปแล้วล่ะค่ะงั้นพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าวว้าวว้าวภารกิจอาสาทำดีเพื่อผู้ประสบภัยสึนามิที่ญี่ปุ่นผ่านไปอย่างน่าประทับใจ คุณปิงอาสาสมัครทำดีของเราก็เดินทางมาที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy เพื่อนำเงินที่ได้รับจากการบริจาค สี่พันแปดสิบ บาทมามอบให้กับโครงการไทย for Japan เจ๋งมากๆครับคุณปิงผมขอยกนิ้วให้